สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nhoon x gamer𖣘𖣘 วันนี้เราจะมาทำคลิปเกม Frag EP ที่ 5 นะครับ ถ้าจำกันได้ผมทำไว้นานมากแล้ว แล้วก็ผมก็เลยกลับมาเล่นเกมนี้ อันนี้คือ ID ใหม่นะครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยเดี๋ยวแป๊บนึงกล้องแป๊บนึง โอเค อาจจะไม่มีเสียงนะครับ ไม่รู้เป็นไรเสียงมันไม่ออก เดี๋ยว EP ที่ 6 เดี๋ยวจะปรับเสียงนะครับ โอ้โห แตก แตกสิแตก โอ้ เดิน sniper เก็บครับ เออ มาดิ เออ อุ๊ย อือหือ เลือดวิกฤต เลือดเหลือ 11 ตัวนี้ไม่เหมาะกับการตีป้อมอย่างมาก อุ๊ย โอ้โอ้โห เอ๊ะผมเห็นมันมีคนเนียน เนี่ย เนียนเนาะ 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 โอ้ my god ป้องกันเร็ว เออ มาดิ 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 สายบวกโนหนึ่งจำได้บอกครับ สายบวกโนหนึ่งอะ เฮ้ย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 มาดิ มาดิ มาดิ บุกเลยข้างบนอะเปลี่ยนตัวแป๊บ ต้องเป็นตัวนี้ ตัวนี้ตีป้อมดี อือหือ sniper หลอย เลือดครึ่งหลอด โอ้ไม่นะ โอ้ไม่ไม่ครับ แตกหมูสองตีป้อมแรงขึ้น ชนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ